สวัสดีค่ะ มาข้าวว่าซ่าน มาเข่าเห็นเขาเจ้ากินข้าว โทรหาอัน ปะตอย พอเห็นเพิ่นนั่งจกข้าวเหนียวก็เลยมาหม่าข้าวหรือแช่ข้าวนะคะ แว่นอยู่ไหนเนาะ วันนี้จะ วันนี้จะ ทำอาหารให้สามี สวัสดีค่ะ เปิดเตานะคะ เปิดแม็กแม็กเลย เนาะ อันนี้ถาด ถาดใส่เตาอบ แล้วก็ ตื่นโดนเติบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เปิดเตาเรียบร้อยเนาะ ให้มันร้อนก่อน ถึงจะเอาพิซซ่าใส่ถาดนะคะ พิซซ่าจากช่องฟิต พิซซ่า นี่เลยค่ะ โอ้ยแว่นขอยอยู่ใส่เนาะค่อยก็จะไม่เห็น โอ๊ย ขากล้องหักอีกป่ะ ก็สิมาหาดูบ่ค่ะ นี่ค่ะ ตื่นแต่โดนแล้ว โอ้ยเงียอยู่ ขนาดแขวยังไม่ได้สีดอกว่าตรงๆค่ะ พิซซ่าสำเร็จรูปนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าช่องฟิตก็มาใส่ช่องฟิตบัดสิเฮ็ดกัน แล้วก็ โอ้ข่อยก็ ตื่นได้โดนเติบแล้วล่ะ โดนเติบแล้ว แต่ยังเป็นสีเขียวเลย ทำไมสกปรกจังเลย นี่ค่ะ เราเอาโทรศัพท์มา ก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้เปิดปองจะเปิดมันยังบ่ฮอนครับ มันเสียงดังไหม นี่เลยค่ะ ก็วางเลยให้มันห่อนก่อนเนาะอันนี้เป็นน้ำแข็งอยู่เด้อ เป็นน้ำแข็งอยู่ ง่ายๆจ้ะ ง่ายๆเดี๋ยวไปปิด เสียงโทรศัพท์เอ้ยปิดประตูก่อน แว่นตาเขาอยู่ใส่เนาะ แว่นตา โอ้ยคุยแป๊บหนึ่งก่อน จะไปตลาด มื้อนี้บ่เฮ็ดกับข้าวให้สามี เก่งมากเลยใส่ช่องฟิตเรียบร้อย ซื้อสำเร็จแม่ เดี๋ยวจะไปดูไปรษณีย์กันนะคะ อากาศดีอยู่ ตื่นโดดแล้วแต่ยังไม่ได้สีคงสีเขียวดอกสภาพข่อยก็ สภาพเน่าๆนี่แหละจ้า สวัสดีค่ะหนึ่งหมื่นท่าน ชีวิตเดิมๆนะคะ ยุ่งสีแล้วชีวิตก็ได้ แดดในถอดสิไปอาบแดด สิไปอาบหยังย่างไก่แดดกันแลแล้วข่อย มาดูตู้ไปรษณีย์ว่า อุ๊ย อุ๊ย น้องห้อยบินลากรถ มีบินพ่อหู เอช ยี่สิบสี่เนี่ย ค่าลากรถไปซ่อม รถยังบ่มาอยู่ บินมาแล้ว ค่าซ่อมแยกต่างหากนะจ๊ะ ลากรถต่างหาก โอ้ยทักทายหนึ่งหมื่นท่านค่ะ แม่เบิ่งกองไปรษณีย์ มีบิลจ่ายมาเรียบร้อย อ่า ค่าลากรถ ค่าซ่อมยังบ่รู้ค่าซ่อมน่าจะฮู้มื้อนี้แหละ ซ่อมรถซ่อมซื้ออีกรถได้คันหนึ่งค่าซ่อม นะ แดดพ่มหุ่มนี่ก็แลแล้วค่อย แดดส่องตา บ่มีรถไปไสมาไสก็ยากแล้ว มีรถเราต้องมีเติมน้ำมันด้วยนะ มีแต่รถไปบ่ได้เด้ ผัวข้อยก็ ผัวข้อยเว้าโทรศัพท์อยู่ กิน มาเขายามใดสิได้กินล่ะ ต้ย Hina palvelu lasku. Hina เอารถลากมา ฟังดีแล้วอย่าฟังเพี้ยนนะ ตาละ ค่าลากรถรถยังซ่อมมาแล้ว ค่าลากรถแยกต่างหากค่าซ่อมต่างหาก ของก็มาเขา คึดอยากนะ คุยกับป้าต่อยบางใดนี่เห็นแล้วอันกำลังจกข้าวเหนียวบางใดหิวข้าวบินปะ ตั้งให้เถอะนกเอ้ย หาเพี้ยนคุย อะไรฉันยังไม่ได้ทำอะไร โทรศัพท์ไหมมันดังแฟกรถขอท่านเห็นอีหยังอยู่ อืม หิวข้าวกินกล้วยไปก่อน อืมปาดทางซ้ายปุ๊บปุ๊บ ห้องก็มาครับ ยำใดเราจะได้กินต้องคอยใส่เกลือแล้วก็เปิดน้ำร้อนใส่ หิวข้าวมากเลยอ่ะ รอรอไอ้ที่ซ่อมรถเขาโทรมาเนาะ ไม่รู้สิเสียหลายปานใด ค่าซ่อมรถ เอาหยังมากินอะ เอาอะไรออกมากินดี จักสิกินข้าวกับหยัง มาเขาแล้วแต่ว่าต้องไปตลาด มะเขือมีแล้ว มะนาว อุ้ยมีมะนาวมะนาวซ้ำนี่เอง พ่อบอกใส่น้ำมะขามเปียกเอา ตำแตงซ้ำนี่บ่โอ้ย เพิ่งกว่าสิไปจักรยานหรือว่าสิไป รถ ปั่นจักรยานก็เมื่อยอยู่เด้อ เดี๋ยวจะโทรไปถามร้านซ่อมกันเด้อ ว่าเขาซ่อมเสร็จหรือยังรถ บ่มีรถไปไสมาไสมาลำบากแหม